สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mr. Storm นะคะ จะเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังมาร่วมผ่อนคลายไขดวงชะตากับฟังคำทำนายช่อง Mr. Storm ของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม สามารถเข้ามารับชมรับฟังดวงชะตาทั่วไปนะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือนนี้นะคะว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกที่อยู่รอบตัวคุณ หรือแม้แต่ตัวท่านเองนะคะ ว่าเขาเหล่านั้นหรือตัวท่านมีดวงชะตาโดยทั่วไปอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก เดือนนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกอยากจะทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ ทำอะไรนอกกรอบ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเหนื่อยล้ากับการทำงาน เพราะรู้สึกว่ารอบตัวคุณหรือแม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องฝ่าฟันงานนะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคตคุณยังต้องฝ่าฟันในเรื่องของการทำงานการต่อสู้แต่คุณก็สามารถที่จะ ทำได้นะคะ เพราะคุณมีพลังเหลือล้นเลยค่ะ คุณพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอย่าง นะคะ ทั้งนี้แล้วเนี่ย ที่ผ่านมา ต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่มีคู่ครองเนี่ย คุณก็ได้คู่ครองที่ดีนะเขาจะเป็นกำลังใจให้ดูท่าทางคุณจะต้องเกรงใจเขาด้วยแหละ เพราะว่าคู่ครองของคุณก็จะนำสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ ถึงแม้ว่า ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองของคุณนะคะ จะดูแล้วติดขัดนิดหน่อย ไม่ได้สมมติมีใช้เหลือเฟือนะคะ อาจจะประกอบเป็นเพราะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเวลาใช้เงินก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ค่ะ สิ่งที่คุณคาดหวังในอนาคตเนี่ยไพ่บอกว่าเรื่องการงานเนี่ยคุณสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ คุณมีความคาดหวังในการทำงานให้สักเซสให้ดีขึ้น แล้วงานที่ดูแล้วอนาคตจะไปได้เนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับระบบ IT และงานออนไลน์นะคะ ตอนนี้ชาวราศีพิจิกอ่ะคุณอยากจะทำอะไรนอกกรอบ คุณอยากจะทำอะไรที่แบบไม่มีขอบเขตเหมือนกับคอยกำหนดคุณมากค่ะ แต่ว่าอย่างไรแล้วคุณต้องมีสตินะ คือข้างนอกค่ะมันจะมีสีสันอะไรยั่วยุหลายอย่าง คุณต้องมีสติ ไม่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน หรือว่าการงานกระทบกระเทือนนะ คุณต้อง ตั้งมั่นในศีลห้าด้วยนะคะ ค่ะ ในเรื่องของปัญหา ตัวไพ่ปัญหาเนี่ยคือ The Hangman เนี่ยเกิดขึ้น คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยขับถ่าย ลำไส้นะคะ ก็ขอให้คุณดูแลด้วย หรือแม้แต่เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยไพ่ก็ยังบ่งบอกให้รู้ว่า คุณอาจบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องงาน อาจจะงานยังไม่นิ่งนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีแนวโน้มจะถูกบีบออกจากงานโดนใส่ร้ายด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆก็ยังทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนฝ่าฟัน และตั้งใจทำงาน นะคะ สิ่งเหล่านี้จะถูกแก้ปัญหาโดยการที่ คุณยังต้องมี ความมุ่งมั่นในการทำงานเหมือนเดิมและดีขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรจะทำคุณได้ เพราะคุณก็ จะไม่ได้ทำช่องโหว่ให้ใครต้องมา เห็นช่องโหว่ของคุณนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยไพ่ใบสรุปเนี่ยบอกแล้วว่าการงานของชาวราศีพิจิกเนี่ย คุณยังสามารถจัดการได้นะ คุณยังเอาอยู่ และคุณสามารถจะทำงานเนี่ยเพื่อให้ได้เงิน งอกเงยมาในอนาคต เห็นไหมคะ รูปมือถือเหรียญนั่นหมายความว่าคุณจะมีงานที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น งานเสริม งานโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ จะมีงานวิ่งเข้ามา แล้วไพ่ก็บอกถึงว่าคุณสามารถทำอาชีพออนไลน์ได้นะ แต่อย่างไรแล้วเนี่ย คุณต้องมีสมาธิสติในการทำงานด้วยนะคะ พยายาม ควบคุมสติอารมณ์นะคะ ในการทำงานและวางแผนให้ชัดเจน ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอยากจะ เหมือนจะออกนอกกรอบหลั่นล้านิดนึง แต่ว่า คุณจะต้องดึงสติมานะคะ เมื่อเวลาที่จะต้องใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คุณก็ยังมีโอกาสที่จะพักผ่อนได้นะ ถ้าเกิดเครียดมาก แต่ก็ขอให้อยู่ในกรอบนะคะ ค่ะ อันนี้เราพูดถึงคนทำงานไปแล้วนะ ส่วนคนที่ทำอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ที่จริงชาวราศีพิจิกไพ่บ่งบอกภาพรวมคือคุณอาจจะทำงานที่เป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วเริ่มต้นงานของที่เป็นงานเสริมอะไรก็ได้นะ แต่คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วว่า มีแบบช่วงมีนาคมเนี้ย คุณอาจจะต้องไปค้นหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อให้มีมาจัดวางไว้ในตลาดนะคะ ซึ่งคุณจะต้องใช้ความสามารถ แต่คุณก็พร้อมที่จะลุยที่จะค้นหาสิ่งนั้น แล้วเอามาดัดแปลงกับธุรกิจของคุณ นะคะ ซึ่งของสิ่งนั้นอาจจะมีในหลายมุมอะค่ะ คุณต้องลองดูว่าคุณทำอะไรนะคะ แต่คุณทำได้อยู่แล้ว หาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ช่องทางการจำหน่ายที่ เพิ่มเติมมากขึ้น เพื่อให้ยอดขายของคุณนะคะ สามารถดำรงต่อได้ อาจจะวางขายออนไลน์ และมีการปรับปรุงกลยุทธ์การโปรโมท การยิงแอด หรือว่าต่างๆ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ แล้วก็สามารถทำกำไรให้คุณได้ในอนาคตแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องเงินที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะมีการลงทุนในการทำธุรกิจไปบ้างแล้ว คุณยังต้องรอนะคะว่าผลผลิตจะเกิดขึ้นอย่างไรตอนนี้อาจจะตึงนิดนึงแต่ก็ไม่นานค่ะคุณก็จะสามารถผ่านช่วงนี้ไปได้ นะคะ ไพ่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถมีความเก่งนะคุณมีครอบครัว ที่คอย support และ คือ support คุณอยู่ค่ะหนุนคุณอยู่นะคะ ถือว่า ไปได้ดีเลยนะคะ ค่ะถึงแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหา บ้างค่ะในเรื่องของการทำธุรกิจคู่แข่งหรือสภาวะ โควิดช่วงนี้นะคะแต่ว่าสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะคะก็คืออาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะจากงานใหม่ๆที่คุณวางแผนเนี่ยแหละค่ะ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า เราทุกคนก็เจอกันหมดแล้วก็อยู่ที่ว่าใครวางแผนมาดีนะคะแล้วก็ จัดการวางแผนต่อไปในอนาคตเนี่ยที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะต่อไปเรื่องการเงินนี่ก็ยังต้องหมุนกันอยู่นะแต่ว่าเดือนนี้มันจะเห็นช่องทางการทำงานทำเงินขึ้นมาอันใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องความรัก คุณอาจจะคิด ในเรื่องมุมของความรัก บางคนอาจจะคิดถึงเรื่อง คนรักมากนะคะ ความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อาจจะมีตรงนั้นเยอะนิดนึงอาจจะคิดไปเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ความรักถือว่ายังโอเคอยู่นะ แล้วก็คนที่มีคู่ ก็ถือว่า มีคู่ที่ดีนะ หากราศีพิจิกและก็นายพิจิกท่านใดกำลังมีคนเข้ามาดู ก็คนที่เข้ามาข้องเกี่ยวคุณอาจจะ คุณต้องดูดีๆอ่ะยังไพ่ไม่ได้บอกว่าเป็นคู่แบบ คู่จริงเท่าไหร่นะสำหรับบางคนอาจจะเข้ามาด้วย เรื่องของ ทางกายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดว่าไงเรื่องของเซ็กอะไรประมาณนี้มากไปคุณอาจจะต้องดูเขาให้ดีนะถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เป็นแฟนหรือเป็นครอบครัวกันคุณต้องระวังตัวด้วยนะ ก็ขอให้ดูดีๆนะคะ ค่อยๆพิจารณากันไป แต่ยังไม่มีอะไรที่ร้ายแรงนะขอให้เป็นทางช่องอะค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิก แล้ว เราก็จะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกัน เดือนมีนาคมมีแค่เพียง มีชัยชนะให้คุณราศีพิจิกและมีช่องทางการทำงานทำเงินนะโดยเฉพาะช่องทางการออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นช่องทางที่ดีเลยนะคะส่วนในบางเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ขอให้คุณดูแลเรื่องกระเพาะลำไส้นะคะอันนี้ชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นบางท่านอาจจะเป็น เรื่องระบบขับถ่ายนะคะก็ขอให้ดูแลด้วยเนาะ บางครั้งอาจจะหาเวลาพักผ่อนบ้างแต่ช่วงนี้เขาไม่ให้เดินทางไปไกล มากก็อาจจะพักผ่อนที่บ้านรีแลกซ์ไปนะคะ แต่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะโดยภาพรวมแล้วชาวราศีพิจิกก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครอบครัวยังหนุนนำคุณเป็น support เป็นกำลังใจให้แล้วธุรกิจของคุณก็ยังดำเนินได้อยู่ ด้วยความมุ่งมั่นการทำงานคุณเนี่ยยังถือว่าโอเคนะจะมีเรื่อง โปรเจกต์งานเสริมต่างๆเข้ามานะ ค่ะ ทางนี้ทางช่องก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะแล้วอย่างไรแล้วเรามาพบกับคำทำนายของ ชาวลัคนา ราศีธนูในรอบถัดไปนะคะมารอฟังกันได้นะคะว่าชาวราศีธนูเนี่ย ในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วทางช่องต้องขอกราบขอบคุณผู้ที่กดติดตามรับชมรับฟังวิวอย่าลืมกลับไปดูลักษณะนิสัยของราศีพิจิกนะคะว่าเขาเป็นคนยังไงนะ จะบอกอีกนิดนึงว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนหัวไวนะ อาจจะพูดจาเนี่ย อะไรทำให้คนจุกก็ได้นะก็คือเป็นคนพูดปากตรงแบบพูดตรงมากจนอาจจะไม่ได้คิดว่าสิ่งที่พูดไปอาจจะทำให้คนฟังรู้สึกไม่โอเคเนาะแต่คุณนะต้องมีสติในการทำหรือการพูดทุกอย่างด้วยนะเวลาที่คุณจะไป อะไรกับใครที่เป็นทางการนะคะ ค่ะก็ค่อยๆฝึกไป ทางนี้แล้วเนี่ยทางช่องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอกันในรอบหน้านะกับชาวลัคนาราศีธนู ค่ะทางช่องฝากกดติดตามกด แชร์กดกระดิ่งด้วยนะเป็นกำลังใจช่องด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ